เริ่มแก่แล้วครับฟักทอง โอ้โห นี่ดูสีครับดูสีครับมันจะต่างกันเลยนะครับ สีครับเห็นไหม แก่แล้วอันนี้ก็เริ่มแล้วครับใกล้แล้วครับ ฟักทองเริ่มจะแก่แล้วจะได้เก็บแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ล่ะ จะเริ่มเก็บ นี่ สีแบบนี้ กำลังได้น้ำหนักเลยครับ ถ้าชั่งเป็นกิโลนะ ลูกเล็กก็มีครับ ดูมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้สีนี่ เข้มแล้วสีเข้มแล้ว ประมาณนี้ก็เก็บได้แล้วครับ นี่ โอ้แก่เยอะแล้ว ดูตัวด้านในครับ นี่หลบอยู่นี่ครับ แก่แล้ว เอาไปทำเมนูอื่นๆได้เลยครับนี่ ใครจะไปนึ่งใครจะไปทำสังขยา ลูกพอดีเลยครับ เท่าฝ่ามือเนี่ย นี่ ยังไม่แก่ก็มี ตัวที่ติดทีหลังเนี่ยแต่ยังไม่แก่หน่อย หลบอยู่นี่แหละครับนี่มันไม่ค่อยเห็น อยู่ในหญ้าเนี่ย นี่ นี่ก็ไม่ใช่ไม่มีนี่อยู่ด้านในก็มี นี่หลบอยู่นี่ นี่จุดจะเหยียบแล้วครับไม่เห็น มาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ก็แก่แล้วโอ้โหลูกนี้3 โล ได้อยู่ครับลูกนี้ นี่ 3 ถึง 4 โล เดี๋ยวเราจะมาเก็บให้ดูนะครับ สำหรับใครที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้จะมาเก็บฟักทองครับผม ให้ชมก่อน แล้ว ตอนผมเก็บผมจะตั้งกล้องไว้นะครับผมจะถือไว้ไม่ได้ถือไปด้วยเก็บไปด้วย ไม่ไหวครับ ผมจะตั้งกล้องแล้วผมจะเก็บให้ดูนะครับ ไปกันเลยครับวันนี้เก็บฟักทองครับผมจะได้กี่ลูกลูกเล็กลูกใหญ่เก็บหมดเลยครับ ตัวที่แก่เนี่ยจะเก็บไว้ก่อนเลย ไปดูกันเลยนะครับ ไปครับเก็บฟักทองกัน มันอาจจะไม่ค่อยเห็นต้นฟักทองนะครับหญ้าเยอะแล้วก็มันมีข้าวโพดแซมด้วยเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวเก็บแล้วก็จะกองถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ประมาณ1 กิโลครับลูกนี้ กองนี้ก่อน กำลังได้น้ำหนักเลยครับนี่ ใกล้ๆนี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากเก็บเสร็จแล้ว มีแต่ลูกเล็กๆครับ ลูกเล็กๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ลูกละโลโลกว่า2โล3โลครับ นี่เห็นไหมครับ แก่ได้ที่แล้วครับ จะเอาไปทำขนมของหวาน วันนึ่งกินก็ แกงใส่ หน่อไม้แกงใส่นู่นใส่นี่ได้หมดเลยครับ ดูครับ มองดูเหมือนจะไม่มีลูก เก็บมาได้เท่านี้ นะครับ ไม่เยอะครับ40กว่าลูก เอาละครับ <coughs> แต่ไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะนำไปขายในตลาด หรือว่ามีคนมาขอซื้อก็จะขายนะครับ ไม่ค่อยเยอะครับ80หลุม81หลุม99 81ตอนนี้ได้มา40ลูกยังไม่เก็บก็หลายลูกครับ เดี๋ยวอีกรอบหน้าเดี๋ยวจะเก็บ อีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นี่เดี๋ยวจะเก็บอีกทีหนึ่งครับ ไว้ให้แกจัดก่อน วันนี้ได้มาแล้ว ก็นำไปจำหน่ายครับสร้างรายได้ครับหน้าแล้ง สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ พามาเก็บฟักทอง แล้วพบกันใหม่นะครับกับ EP หน้า เดี๋ยวจะถ่ายอะไรให้ดูเดี๋ยวรอรับชมนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม